สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน นั่นก็คือวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ เรามาวางแผนชีวิต เรามาวางแผนดวงชะตากันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองกันก่อนเลยนะสำหรับการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ต้องบอกว่าจะมีมุมที่ขยับดีมากขึ้นอย่างชัดเจน แต่การขยับดีขึ้นมันจะมาจากความเหนื่อย มันจะมาจากการทำงาน มันจะมาจากการลงทุนลงแรงอะไรบางอย่าง มากกว่าลาภลอย มากกว่าเงินฟลุกๆ ก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เพราะฉะนั้นการได้เงินของคุณมันจะมาจากความพยายามและมาจากตัวคุณนั่นแหละ มาจากการทำงานนั่นแหละนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคถามว่ามีไหมมันก็ยังพอมีค่ะ แต่ว่าอย่าไปพึ่งหรือว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากนักนะคะ ให้มุ่งหวังหรือคาดหวังเงินที่มาจากการทำงานดีกว่าสำหรับชาวธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ และเงินใดที่มาจากการทำงานโดยสุจริต ที่มาจากการลงทุน ที่มาจากความรู้ความสามารถของคุณนั้น คุณจะจัดสรรเก็บออมได้เป็นอย่างดี คือช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเลยนะ ยาวๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคุณจะเก็บเงินได้ นะคะคุณจะมีโชคมีลาภแหละแต่ว่าเป็นโชคลาภเล็กนะคะไม่ใช่โชคลาภใหญ่นะเพราะว่าดาวพระพฤหัสก็จะโคจรเข้าเรือนปุตตะด้วยนะคะก็จะมีโชคมีลาภเข้ามามีความชื่นชมมีความยินดีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่สมัยบอกไปว่าเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมาจากการทำงานคุณจะจัดสรรปันส่วนคุณจะมีการเก็บออมได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าชาวธนูท่านใดได้เงินมาจากการคดโกงอันนี้ต้องขอพูดกันตามตรงนะได้เงินมาจากการคดโกงได้เงินมาจากวิถีที่มันทุจริตมันจะมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดรายจ่ายที่จุกจิกมากขึ้นเดี๋ยวตรงนั้นก็เสียเดี๋ยวตรงนี้ก็พังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็อุบัติเหตุเดี๋ยวก็เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเดี๋ยวก็คดีความเนี่ยมันจะมีจุกจิกแบบนี้โดนแฉโดนโกงเนี่ยช่วงระยะเวลาดังกล่าวเหล่านี้คุณก็ต้องดูให้ดีอะไรที่เป็นสีเทาหรือว่าสีดำอย่าไปยุ่งนะคะแล้วก็ควรที่จะประคับประคองตัวเองให้อยู่ในศีลธรรมอันดีอันนี้ก็จะดีที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีธนูอันนี้ขอพูดไว้เผื่อเผื่อนะคะไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปทำอะไรไม่ดีนะเพียงแต่ว่ามันต้องพูดให้ให้ชัดเจนเนาะอันนี้เข้าใจกันด้วยนะคะประการต่อมาค่ะสำหรับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเทศกาลในช่วงวันสงกรานต์ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะมีมุมที่รายจ่ายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วบางคนเดินทางบ่อยบางคนต้องพบเจอเพื่อนสังสรรค์กับเครือญาติกับเพื่อนฝูงศิษย์เก่าต่างๆนานารวมไปถึง การเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะก็มีเงินให้คุณพ่อคุณแม่มีเงินแจกลูกแจกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะมีการเลี้ยงข้าวปาร์ตี้กันในครอบครัวมันเกิดรายจ่ายจุกจิกเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคุณจะสามารถจัดการกับรายจ่ายตรงนั้นได้คืออะไรคือจะมีรายรับเข้ามาทำให้คุณหมุนเงินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะสำหรับชาวธนูนะคะไม่ต้องห่วงเลยใครขาดเงินจะได้เงินรวมไปถึงใครที่ต้องการกู้สินเชื่อหรือจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆจากธนาคารต่างๆมีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านเครดิตทางการเงินของคุณยังดีอยู่แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณเวลาคุณติดขัดเวลาคุณเดือดร้อนจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออาจจะเป็นคนรักคู่รักคนในครอบครัวเพื่อนฝูงเครือญาติก็ได้หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ติดหนี้เป็นลูกหนี้นะสามารถที่จะเจรจาผ่อนผันกับเจ้าหนี้ได้เขาจะเห็นใจเมตตาเอ็นดูรวมไปถึงชาวลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะใครที่ทำการค้าการขายก็จะเริ่มคึกคักขายดิบขายดีนะคะเป็นเป็นประมาณนี้เลยนะหลายๆคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันหลังสงกรานต์แล้วยังขายดีอยู่ไหมขายดีค่ะนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ไปเนี่ยแหละนะใครค้าขายนะคะจะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นออเดอร์จะเข้ามาเยอะมากขึ้นสถานการณ์ต่างๆมันจะแตกต่างจากช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเลยนะคะต่อมาด้านการงานกันบ้างค่ะจะ ด้านการงานนะคะดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะอย่างที่สมัยบอกไปเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้องค์ความรู้ใหม่คุณจะมีคำว่าใหม่เข้ามาในเรื่องของการงานของคุณเยอะมากอย่างเช่นเจอหัวหน้างานใหม่ได้เพื่อนร่วมงานใหม่นะคะได้เข้าไปทำงานในสถานที่ใหม่ได้ย้ายแผนกไปอยู่แผนกใหม่ไปอยู่ตำแหน่งใหม่ปรับเงินเดือนเป็นยอดใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะจะมีคำว่าใหม่ๆเนี่ยเยอะมากขึ้นบ่อยมากขึ้นนะคะถือว่าส่งผลดีต่อลัคนาราศีธนูนะคะเพราะว่ามันจะส่งผลในเรื่องของความก้าวหน้าและความมั่นคงในชีวิตนั่นเองดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณโคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรดาวคู่แห่งการแก้ไขปัญหาดาวคู่ไหวพริบชาวลัคนาราศีธนูเจอปัญหาหรือติดขัดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานคุณจะจัดการได้และจัดการได้ดีด้วยไม่ใช่จัดการได้แบบผ่านๆนะคุณจะจัดการได้ดีด้วยมีไหวพริบที่ดีมีสติปัญญามีความสามารถในการทิ่มแทงปัญหาต่างๆได้ดีเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเป็นแบ็คมีคนหนุนหลังรวมไปถึงเครือญาตินะคะอาจจะมีเกณฑ์มาข้องเกี่ยวข้องแวะกับงานของคุณซึ่งคุณอาจจะขอคำปรึกษาจากญาติเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือญาติมาขอคำปรึกษาจากคุณเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็เป็นไปได้หรือชาวธนูมีเกณฑ์เอางานมาทำที่บ้านมีเกณฑ์ที่จะ ใช้บ้านเป็นสถานที่สต็อกของเป็นโฮมออฟฟิศต่างๆนานาแบบนี้ได้นะคะคือช่วงนี้จะข้องเกี่ยวกันนะคะระหว่างบ้านระหว่างที่อยู่อาศัยกับงานนั่นเองนะคะถือว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่เลยดีด้วยซ้ำไปสำหรับชาวธนูไม่ต้องกังวลเลยนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนี้ยาวไปอีกแปดเดือนที่เหลือในปีนี้นะคะมุมดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเยอะมากนะบางคนได้รับอิทธิพลดีทางด้านการงานบางคนได้รับอิทธิพลดีทางด้านการเงินหรือการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ